สัปดาห์นี้ที่ POP POP Cinema เสาร์ที่ หก พบกับสกู๊ปเรื่องราวที่น่าสนใจของดรกู และเหล่ามินเนี่ยนตัวจิ๋วที่กลับมาสานต่อความน่ารักให้เราได้ชมกันอีกครั้งใน Despicable Me ทู หรือมิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัด สอง Eak-Ka-Nak Café เสาร์ที่ หก สองพี่น้องเปิ้ลหน่อยและสับปะรดแนน เปิดบ้านต้อนรับหนุ่มๆวงร็อกหัวก้าวหน้าโลโมโซนิกที่จะมาเผยอีกหนึ่งบทบาทที่ใครหลายคนอาจไม่เคยเห็นกับการเข้าครัวแสดงฝีมือการทำอาหาร พร้อมกับโชว์อะคูสติกแบบสดๆ ที่แฟนๆ จะหาชมที่ไหนไม่ได้แน่นอน Asian Society อาทิตย์ที่ เจ็ด พบกับสกู๊ปเบื้องหลังการ comeback ของ สิบสอง หนุ่ม EXO ศิลปินป๊อป A-list ประจำเดือนกลุ่มใหม่ ที่กลับมากับผลงานอัลบั้มเต็มชุดแรก เอ็กโซ เอ็กโซ Kiss and Hug พร้อมกับภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวของนางเอกสาวซุปเปอร์สตาร์จากประเทศเกาหลี พักชินเฮ ที่บินลัดฟ้ามาจัดงานแฟนมิทติ้งครั้งแรกในเมืองไทยกับ สองพันสิบสาม พักชินเฮ Asia Tour Kiss of Angel in Thailand สดใน So POPz Network Show จันทร์ที่ แปด พบกับนักร้องและมือกีตาร์อะคูสติกแถวหน้าของวงการ กริชพรรณนา ที่กลับมาสร้างความประทับใจให้กับแฟนเพลงอีกครั้งกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดห่างไกลใกล้กัน พุธที่ สิบ พบกับวงดนตรีรุ่นใหม่ฝีมือดี ทเวนตี้ Town ที่กลับมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของสมาชิกในวง รวมถึงซิงเกิลใหม่ที่ได้นักร้องหนุ่มเป้วงใหม่มาร่วมแรปให้กับก็แค่ผู้ชาย
ฉันก็แค่ผู้ชาย
ศุกร์ที่ สิบสอง พบกับซานินิพาพรที่ติธนการ ศิลปินป๊อปกรี๊ดคนแรกของเราที่จะมาบุกสตูดิโอ ชวนทุกคนให้มาสนุกสุดเหวี่ยงไปกับการโดนทิ้งกับซิงเกิลล่าสุดของเธอ คุคาคิ
วันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่